สิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จ หลายคนจะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่าคนที่เดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จเนี่ยต่างก็มีสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จหลากหลายรูปแบบ หรือหลากหลายวิธีการกันทีเดียวนะคะ มีคำถามมาบ่อยค่ะว่าพี่หมูมีอะไรที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จ หรือเรามีวิธีคิดมีมุมมอง หรือมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางสู่ความสำเร็จได้ วันนี้พี่หมูจะมาแบ่งปันกันค่ะว่าตัวพี่เองเนี่ยนะคะอดีตเป็นพยาบาล รับราชการพยาบาล สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ลาออกค่ะ แล้วช่วงที่ทำงานพยาบาลเนี่ยมีโอกาสได้ทำธุรกิจเครือข่าย เป็นธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนนะคะ สิบสาม ปีแรกพี่หมูทำแบบออฟไลน์ค่ะ สอง ปีหลังทำแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยม เป็นนักขายมือทองค่ะ แล้ว สิบห้า ปีในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยมีโอกาสมีรายได้มากกว่า สิบ ล้านบาท แล้วช่วยเหลือทีมงานให้ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ วันนี้พี่หมูเข้ามาในธุรกิจออนไลน์ เพื่อที่จะมาสอนมาเป็นครูโค้ชเล่าเรื่องราวต่างๆที่ประสบการณ์ของตัวเองทำมาเพื่อมาแบ่งปันเรื่องราวค่ะ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่จะก้าวเข้ามาในธุรกิจในออนไลน์จะได้มีโอกาสสร้างรายได้จากออนไลน์ด้วย แล้วหนึ่งในนั้นค่ะ มีคำถามมาหาพี่หมูบ่อยๆว่า พี่หมูมีสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จอะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจ เป็นสิ่งขับเคลื่อน เป็นแรงผลักดัน ให้เราสามารถเดินทางสู่ความสำเร็จได้ค่ะ พี่หมูเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นจะมีหนังสือเยอะแยะมากมายที่บ้านค่ะ วันนี้เนี่ยที่เข้ามาในออนไลน์ สอง ปีนี้ค่ะ หนังสือที่หยิบกลับมาอ่านซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งมีสามเล่มนะคะ ซึ่งหนังสือเนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จของพี่นะคะ ซึ่งพี่อ่านอยู่ตอนนี้เนี่ยกำลังกำลังอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเราอ่านมาหลายรอบแล้วล่ะค่ะ เรื่องแรกจะขาดไม่ได้เลยนะคะ อาจจะกลับหน้านิดนึงนะคะ แต่ถ้าเห็นตัวนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็จะรู้จักหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างดีค่ะ หนังสือชื่อกินกบตัวนั้นซะนะคะ คนเขียนเนี่ยนะคะ ผู้เขียนเนี่ยเป็นคุณไบรอันเทซี่ ซึ่งเขาเป็นหนึ่งมือหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะคะ เล่มนี้จะเป็นอย่างไร จะมีวิธีการแบบไหนอย่างไรที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ แล้วก็เพิ่มพัฒนาศักยภาพของตัวเราได้ซ้ำๆย้ำๆจนสู่เส้นทางสู่ความสำเร็จ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่หมูจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ในมุมของพี่หมูเนี่ยหนังสือเล่มนี้ช่วยอะไรเราได้บ้าง เล่มที่สองที่อ่านอยู่ตอนนี้นะคะ เรื่องนี้ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยพิมพ์หลายครั้งมาก แล้วก็หนังสือจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือออกมายาวนานมากแล้วค่ะ พี่ซื้อหนังสือเล่มนี้มาตั้งแต่ปี หกสิบ ค่ะ ปี หกสิบ นะคะ คือ ห้า ปีที่แล้ว ซื้อแล้วอ่าน อ่านแล้วเก็บ แล้วก็หยิบมาอ่านใหม่ค่ะ ชื่อหนังสือคือใครเอาเนยแข็งของฉันไป เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยคุณหมอด้วยนะคะ นายแพทย์สเปนเซอร์นะคะ นายแพทย์สเปนเซอร์ เดี๋ยวพี่หมูจอห์นสันนะคะ เดี๋ยวอ่านผิดไม่ใช่อะไร พี่หมูอ่านไม่ค่อยเห็นนะคะ สายตายาว หนังสือเล่มนี้จะเหมาะมากๆสำหรับทุกช่วงเวลา ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ เพราะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ซึ่งหลายคนค่ะ รับการเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอ แต่หลายคนค่ะ ยืนหรือติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ ไม่รับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ หรือไม่เลือกโอกาสใหม่ ก็อาจจะพลาดหลายๆโอกาสนะคะ คลิปถัดๆไปพี่หมูจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้ให้ฟังด้วยค่ะ เล่มที่สามที่อ่านตอนนี้นะ แล้วเพิ่งซื้อมาด้วยเล่มนี้ค่ะ หนังสือชื่อพี่ชอบมากเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นค่ะ คุณอ่าพี่หมูขออนุญาตใส่แว่นนะ เพราะว่าอ่านไม่เห็นค่ะ คุณนาคานางาวะอากิโนรินะคะ หนังสือชื่อว่าคนชนะทำแล้วแก้ คนแพ้มัวแต่คิดแล้วไม่ได้ทำค่ะ พี่หมูมองว่ามันถูกใจเราหลายๆคน แล้วก็ถูกใจใครหลายๆคนด้วย เดี๋ยวพี่หมูจะมารีวิวให้ฟังนะคะ นอกจากหนังสือสามเล่มนี้แล้วเนี่ย ที่พี่หมูใช้เป็นแรงบันดาลใจแห่งความสำเร็จแล้วนะคะ ปกติเนี่ยพี่หมูจะใช้เรื่องการฟัง YouTube ในส่วนของพอดแคสต์ค่ะ จะฟังบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะนั่งดูอะไรต่างๆนานๆ เราก็จะฟังไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันไปด้วยค่ะ พอดแคสต์เกี่ยวกับบุคคลที่เส้นทางสู่ความสำเร็จ หรือแนวคิดของความสำเร็จ หรือ mindset ต่างๆ หรือ เอ็น แอล พี ต่างๆซึ่งพอดแคสต์ที่พี่หมูฟังเป็นประจำเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องของโค้ชท่านหนึ่งชื่อโอป้าอีสานค่ะ พี่หมูเป็นลูกศิษย์ของท่าน เพราะฉะนั้นก็จะชอบพอดแคสต์ในมุมของท่านมากๆ ในเรื่องของการรีวิวหนังสือก็จะชอบค่ะ เพราะว่าเป็นการรีวิวหนังสือสั้นๆ ซึ่งบางเวลาเนี่ยการรีวิวอะไรยาวๆเนี่ยเราก็จะไม่จะไม่มีเวลาฟังเนาะไม่สะดวก เพราะฉะนั้นพี่หมูก็จะชอบเลือกอะไรที่ฟังใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ก็จะอยู่จนนั้นจนจบ แล้วเราก็จะได้เรื่องราวต่างๆสำหรับพัฒนาตัวเองสำหรับเปิดมุมมองสำหรับเปิดแนวคิดค่ะสองเรื่องนะคะที่พี่หมูใช้เป็นสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จจริงๆแล้วมันไม่พอแค่นั้นค่ะ ส่วนตัวตัวพี่หมูเองเนี่ยพี่หมูมองว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพี่หมูเดินทางไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเรื่องการทำงานประจำการทำธุรกิจเครือข่าย วันนี้เนี่ยที่เข้ามาในฐานะครูโค้ชออนไลน์เนี่ยนะคะ พี่หมูก็จะติดการเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จเรื่องที่สามของพี่เนี่ยคือการลงทุนด้านการเรียนรู้ค่ะ พี่หมูยังเรียนคอร์สอยู่นะคะ ยังศึกษาเรื่องราวต่างๆ เพิ่มพัฒนาศักยภาพตัวเองตลอดเวลาค่ะ แล้วนี่คือสามสิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จของพี่หมูค่ะ พี่หมูคิดว่าสามสิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จที่ดีสำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการเดินทางสู่ความสำเร็จ หรือกำลังเดินทางสู่ความสำเร็จค่ะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะเกาะติดกับสถานการณ์ที่เรากำลังจะทำหรือจดจ่อกับสิ่งที่เราจะทำจดจ่อกับเป้าหมายค่ะ แล้วเป็นพลังขับดัน เป็นพลังแรงใจให้เราเดินทางสู่ความสำเร็จ โดยที่ไม่ท้อถอยไปก่อน หรือไม่หยุดพักระหว่างทางค่ะ นี่เป็นเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จที่พี่หมูใช้เองในชีวิตประจำวันในการเดินทางสู่ความสำเร็จค่ะ ถ้าใครสนใจเรื่องราวแบบเดียวกับที่พี่หมูทำหรือสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จใกล้เคียงกันเรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเขียนคอมเมนต์และแชร์คลิปนี้ให้พี่หมูด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนมีเรื่องราวดีๆ แล้วมีชีวิตที่ดีในทุกๆวันค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ